สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอน จัดกิจกรรมบริหารจัดการแผนงานด้านวัฒนธรรมของท้องถิ่นให้เกิดการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมระดับชุมชน ภายใต้โครงการสนับสนุนการดำเนินงานของเครือข่ายทางด้านศิลปะ ศาสนาวัฒนธรรม และอนุรักษ์ฟื้นฟู ขนบธรรมเนียมประเพณี จังหวัดแม่ฮ่องสอน ประจำปีงบประมาณ 2559 โดยการจัดงานในครั้งนี้ เป็นการบูรณาการการดำเนินงานกิจกรรมร่วมกันจำนวน 3 กิจกรรมได้แก่ 1. กิจกรรมบริหารจัดการแผนงานด้านวัฒนธรรมของท้องถิ่น ให้เกิดการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมระดับชุมชน 2. กิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีอาเซียน สานสัมพันธ์ไมตรีในมิติพระพุทธศาสนา และ 3. กิจกรรมการแสดงพื้นบ้าน โดยได้รับงบประมาณจากสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม และกรมการศาสนา กระทรวงวัฒนธรรม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อบริหารจัดการแผนงานด้านวัฒนธรรมของท้องถิ่น ให้เกิดการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมระดับชุมชน และเพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟู และเผยแพร่มรดกภูมิปัญญา ศิลปวัฒนธรรม สู่การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน การจัดงานซึ่งประกอบไปด้วยกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ กิจกรรมกาดแสงเทียน ได้มีการจำลองตลาดแสงเทียนแบบโบราณ โดยการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าทางวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ อาหารกลุ่มชาติพันธุ์จากชุมชนต่างๆ จำนวน 18 ชุมชนของตำบลแม่เงา อำเภอขุนยวม กิจกรรมประกวดเสื้อไตปักลาย ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมและสร้างแรงจูงใจในการพัฒนาฝีมือของสลาในชุมชน ในพื้นที่เป้าหมาย 7 อำเภอในจังหวัดแม่ฮ่องสอน และเป็นการประชาสัมพันธ์เสื้อไตปักลายให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายมากยิ่งขึ้น กิจกรรมนิทรรศการการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เป็นการจัดแสดงนิทรรศการในหัวข้อชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ตำบลแม่เงา โดยคณะครูและนักเรียนโรงเรียนต่อแพวิทยา กิจกรรมการแสดงศิลปวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์และการแสดงดนตรีพื้นเมืองจากเมืองลอยก่อประเทศเมียนมา ชุมชนต่อแพ ตำบลแม่เงา และตำบลขุนยวม กิจกรรมสาธิตภูมิปัญญาท้องถิ่นจำนวน 7 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มจักสาน กลุ่มปานซอย กลุ่มทำจองพารา กลุ่มทำหมวกส่างลอง กลุ่มทำชุดนกชุดโต กลุ่มเสื้อไตปักลาย และกลุ่มนวดแผนไทย ภูมิปัญญาท้องถิ่น ชุมชนต่อแพ ตำบลแม่เงา โดยในวันที่ 31 ธันวาคม 2558 เวลาประมาณ 20 นาฬิกา นายสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้เดินทางมายังวัดต่อแพ ตำบลแม่เงา อำเภอขุนยวม ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานในครั้งนี้ ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงาน โดยมีนางสันสนีพุกานนท์ วัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานวัฒนธรรม ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง และประชาชนร่วมให้การต้อนรับ
และ ในอำเภอขุนยวม กิจกรรมสาธิตภูมิปัญญาท้องถิ่น การจัดงานครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากทั้งภาครัฐภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และเครือข่ายทางวัฒนธรรม ในอำเภอขุนยวมอย่างดียิ่ง
และเป็นการตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องการบริหารจัดการแผนงานด้านวัฒนธรรมของท้องถิ่น ให้เกิดการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมระดับชุมชน และอนุรักษ์ฟื้นฟูและเผยแพร่มรดกภูมิปัญญาศิลปวัฒนธรรม สู่การท่องเที่ยวที่ยั่งยืน
น้องอายุ30 34ยังสวย ตึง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 ตังน้องเอ๋ยข้าจังแต่แอบมองน้องอยู่ทุกวันเห็นน้องเดินเดี่ยวเปลี่ยวใจพี่อยากจะทักแต่แล้วก็ต้องชะงักเพราะใจไม่ไหวนึกวัน จะยิ้มจะหัว แต่ฉัน เมื่อเช้านางและปูนอนสอนมาปันยกเป็นตามมากลางจอมกันทำจากกันเมื่อมาละวง จ้า ตั้งยิงลำวงจำกันมาแก่ที่หมดเฟอ ลักลำยุ่มใส่เธอนะกัน ใจเจ้ามือลำวงอยู่จำพันกันมือลำวงต่อกัน
นอกจากนั้นภายในงานมีการจัดกิจกรรมส่งมอบความสุข โดยมีการจับรางวัลส่งท้ายปีเก่าวิถีไทย ต้อนรับปีใหม่วิถีพุทธ ให้กับผู้ที่มาร่วมงานได้ร่วมกิจกรรมด้วย
เอาว่าพร้อมๆกัน สุปฏิปันโน ยัสสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะถาระหังอาโรปิเตยะภิโภชยามา เตภะคะวาสุจิระปรินิพุตโตเป ธัมมนามิ หันนามยังพุทธ นะภะคะวันตังเอวังกัลยาโน วิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะโรคพยัง วิวันชัยเยสัพพทุสัพพโส รัสมิ พระธรรมเมตตังอากาศรัสมิ วินายกันจตันเตชะสาเตชยเสถิโหตุสัพพันสาเตชยเสถิโหตุสัพพันตรายาจะวินาภันตรายาจะวินาสเมตุ หน้า11 นะโม นะโม โอภะคะติตัสสะทัสสะวะโตตยาสติโภชนิยานังเอตังมังคลมุตตมังปนาปณิทิตเอตังมังคลมุตตมังภาหุสา ปฏิอโศกังวิระชังเขมังเอตังมังคลมุสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิธัมปิธัมติงพุญชมานาหิธัมปิสังเครัตนังปณิตัง วิรุณหิสังขานิพันติเทรายถายัง นัมมเหสินังมหา หตกิเลสาวปะตังโกจามนาโปสกุณาสสะโตปะ คะโหโทสะโตปะ คะโหโทโสปินังอากันตังสังฆานุภโเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสะ
และกล่าวเปิดกิจกรรมนะครับ ในลำดับแรกนี้ ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ท่านสุวพงศ์ กิติพัฒน์พิบูลได้กรุณาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่าน
และในช่วงเวลา 23 นาฬิกา นางสันสนี พุกานนท์ วัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้กล่าวรายงานต่อนายสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ประธานในพิธีกิจกรรม สวดมนต์ข้ามปีอาเซียน
แสดงความยินดีด้วยครับ
สานสัมพันธ์ในมิติพระพุทธศาสนา เพื่อส่งเสริมให้
แสดงความยินดีด้วยนะครับ
พุทธศาสนิกชนเข้าวัดปฏิบัติธรรมในช่วงเทศกาลปีใหม่
และรางวัลสุดท้าย
โดยการน้อมนำหลักธรรมคำสอนมาประพฤติปฏิบัติในวิถีชีวิต ด้วยกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา
แด่ผู้ร่วมพิธีทุกท่านนะครับ
ที่เน้นความพอเพียง
ต่อจากนั้น
เรียบง่าย มีคุณค่าต่อจิตใจ สงบร่มเย็น มีความสุขทั้งต่อตนเอง ต่อสังคม และต่อประเทศชาติ
โน เอวัง วังวิจโยโห หิจยาสุช มังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเส มัทวิโปคะเล อภิเส เก สัพพะกินานิกัตตัวละละพันต เท ปาทักขิ
แห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงคุ้มครองรักษา ทุกท่านทุกคนให้ปราศจากทุกข์ปราศจากภัยให้มีความสุขกายสุขใจตลอดศกหน้านี้โดยทั่วกัน
ในการนี้ท่านพระครูอนุกูล
ถ้าไม่มีปีเก่าปีใหม่เราก็จะไม่มีโอกาสที่จะให้เราเริ่มต้นใหม่ เพราะฉะนั้นในหนึ่งปีก็เป็นการสมมุติขึ้นมาเพื่อที่จะให้เราได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ หมายความว่า เราจะต้องคิดใหม่ทำใหม่ในสิ่งที่ดี ในสิ่งที่ชอบ ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ในสิ่งที่ถูกต้อง ทีนี้ก็ สิ่งใดที่ไม่ดีไม่มีประโยชน์ไม่ถูกต้อง ก็เหมือนกับเสื้อผ้าของเรา ถ้าเราซัก ใหม่หอม แล้วก็จะนุ่งจะสวมใส่ก็สะดวกสบาย ถ้ามันเปื้อนแล้วก็ไม่ดีจิตใจของคนเราก็เหมือนกันเราได้มาชำระด้วยการ สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเป็นที่เรียบร้อย ถือว่าเป็นมิติ ใหม่ให้ชีวิตของเราจะได้เจริญก้าวหน้าต่อไป ก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่าน ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ในวัดต่อแพงนี้ จงมาปกปักรักษาให้ทุกท่านปราศจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง คิดสิ่งใดในสิ่งที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้วจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จทุกท่านทุกคนเทอญ
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอา ยุ วัณโณ สุขัง พะลัง เวรา โสกา สันตุ จุปัททวา อเนกา อันตรายาปิ วินัสสันตุ จะ เตชะสา ชยสิทธิ ธนัง ลาภัง โสตถิ ภาคยัง สุขัง พลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยะสวา สต
เต้าไหยังในขันติ พลายตนะ พลายตนะ สังขายตนะ ธาติยตนะ เจ้าแม่ สามเปิงสามปา กามายังโกโกโต กุมต่อ ผู้จอคู่คานวันไหว อะไร ทนถึงปฐมา ทุติยา ตติยา ปอกหนึ่ง สอง ปอกสาม เผ่าคู่เข่ายกมือคือต่างกันทางสีเสวนเตนะโม พยัญชนะ